มหาวิทยาลัย แห่งเมืองคนดี
ก็ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจะครบ ห้าสิบ ปีนะคะ ซึ่งเป็นครึ่งศตวรรษของ การทำงานทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยมันผ่านไปรวดเร็วมากนะคะ เผลอแป๊บเดียวอะค่ะ มหาวิทยาลัยเนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ แล้วนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ถ้าเปรียบเป็นคนนะคะ พี่ก็มองว่าเป็นคนที่มีอายุครึ่งศตวรรษ มีการสร้างสมประสบการณ์ในการทำงานมายาวนาน มีวิธีคิด มีการทำงานในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ ที่สามารถที่จะนำมาใช้ในการปฏิบัติงานปัจจุบันให้กับมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดีนะคะ มาบรรจุตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ มาในตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี ตอนที่มาทำงานตอนนั้นนะคะ ก็ มาทำงานที่ฝ่ายการเงินนะคะ จำได้ว่าตอนที่เข้ามาสัมผัสบรรยากาศ ตอนนั้นยังเป็นสถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ บรรยากาศที่เข้ามาสัมผัสเนี่ยยังเป็นธรรมชาตินะคะ อาคารเรียน อาคารปฏิบัติงานของคนทำงานเนี่ยก็จะเป็น ตึก ไม้เก่าๆนะคะ เป็นความสุขนะคะ แล้วก็เป็นความอบอุ่นใจในในตอนที่เป็นสถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานีตอนนั้นก็คือ เรามีการลงมือชื่อปฏิบัติงานที่หน้าห้องธุรการนะคะ โดยที่ เรากำหนดเวลาว่าไม่เกิน เก้าโมงนะคะ เพราะฉะนั้น สายวิชาการและสายสนับสนุนก็จะต้องมาเจอกันที่ที่นั่นนะคะ เราได้มีโอกาสพูดคุยทักทายนะคะ แล้วก็ถามทุกสุขกัน อาจารย์บางท่านที่มีชั่วโมงที่ยังไม่ถึงชั่วโมงสอน ก็มีการนั่งทานกาแฟนั่งคุยกันนะคะ มันทำให้เป็นความผูกพันนะคะ เป็นลักษณะของเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวกัน แล้วก็ มีความอบอุ่นใจนะคะ ในช่วงในช่วงเวลาตอนนั้นนะคะ สถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ถูกยกสถานะให้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะคะ โดยเฉพาะหลังจากที่เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ งบประมาณที่เราได้รับมาแต่ละปีเนี่ยเป็นงบประมาณของการก่อสร้างอาคารนะคะ ปีหนึ่งได้ สองสาม หลัง ซึ่งอาคารที่ได้มาเนี่ยเป็นอาคารที่ทันสมัยนะคะสำหรับการเรียนการสอนและก็การทำงานของบุคลากร การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอย่างอย่างรวดเร็วในช่วงนั้นนะคะทำให้คนที่ทำงานนะคะทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนเนี่ยจะต้องปรับตัวนะคะ งานการเงินก็ ก็สบายขึ้นนิดนึงค่ะเพราะว่าเรามีระบบ อินเทอร์เน็ตเรามีระบบ ไอ ที เรามีโปรแกรมต่างๆมาช่วยทำงานให้งานของเรามีความสะดวกมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ทางสายวิชาการก็ต้องมีปรับตัวในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะแต่ว่าก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่พี่มองก็คือว่าการปรับตัวเนี่ยค่ะมันค่อยเป็นค่อยๆไปมันไม่ได้แบบข้าวก้าวก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นมันทำให้คนที่ทำงานนะคะทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะคะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นลักษณะของ ที่ผ่านมานะคะจนถึงจนถึงปัจจุบันที่เห็นตรงนี้นะคะจากการที่ได้สัมผัสการทำงานของทุกๆอธิการนะคะทำให้มองเห็นว่า อธิการทุกสมัยมีทีมงานที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ มีพลังกายพลังใจในการที่ ทำงานให้กับมหาวิทยาลัยอย่างจริงจังนะคะ นโยบายที่ออกมาแต่ละเรื่องนะคะเป็นเรื่องของการพัฒนามหาวิทยาลัยทุกรูปแบบนะคะทำให้ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรภายในบุคลากรภายนอกนะคะ แล้วก็สังคม ทั่วไปนะคะรวมถึงราชภัฏอีกหลายๆแห่ง ก็ยอมรับในการเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีของเราณตอนนี้นะคะซึ่งพี่คิดว่าพี่เป็นคนหนึ่งซึ่งมีความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีแห่งนี้นะคะในโอกาสนะคะที่ มหาวิทยาลัยจะครบห้าสิบปีครึ่งศตวรรษนี้นะคะก็ขออวยพรนะคะให้กับ อาจารย์บุคลากรนะคะผู้บริหาร แล้วก็นักศึกษานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆท่านนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจ ที่เรามีนะคะทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะคะอย่างเต็มความสามารถและขอให้มีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ มีความสุขนะคะในการประกอบ กรรมในเรื่องของการทำดีนะคะแล้วก็สร้างสรรค์ สร้างนวัตกรรมที่มีคุณค่าให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติของเราและต่อมหาวิทยาลัยของเรานะคะพี่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัย แห่งเมืองคนดี พุทธทาสปราชญ์พุทธสาวกแห่งชัยยา ภูมิปัญญาเมตตาบังมหา